สาระ เป็นถ้ำที่ พระพุทธเจ้ามาแสดง ธรรม หรือว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ตรงนี้ ตามประวัติว่าไว้ แล้วก็พระอินทร์ ได้ มาเข้าเฝ้า ได้ทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ถ้ำนี้ ก็เลยมา แล้วก็ พระเจ้าก็แสดงธรรม พระอินทร์หรือว่าท้าว สักกะ ก็ได้สำเร็จ โสดาบันที่ถ้ำแห่งนี้ แล้วก็มีเทวดา
ก็ยังไม่มาเลย
14 โกฏ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อ้าวสวดมนต์
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ นะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุข
โต
วิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังบุตโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวะ
วตาธัมโม
สันทิติโกอากาลิ เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจ
ตังเว
ทิตาโพวินโยวิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆยา
ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง ยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุ
คาลาเอ
สะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทัก
กินายโย
อัญชรีกรณิโยอนุต
ตาลังปุญญา
เขตังโลกัสสติ
นาทิเมสรณัง
อัญญังบุตโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเมสยมังคลังนัตถิเม
สรณังอัญ
ญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเมสยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเมสยมังคลัง